ผักกุ่ม
สวัสดีค่ะวันนี้ฟางพาไปเก็บผักกุ่มฝรั่งหรือผัก
เดี๋ยววัน
Maple นั่นเอง ในช่วงฤดูใบไม้ผลิก็จะมีผักป่าหลายชนิดที่ออกพร้อมๆกัน และดอก Maple ก็จะเป็นผักป่าชนิดหนึ่งที่คนไทยนิยม แล้วดอก Maple เอามาทำอะไรได้มั่งมาดูกันค่ะ ไม่ว่าจะเอามาดองเหมือนผักกุ่มบ้านเราแล้ว ก็เอามาทำผัดน้ำมันหอย แกงส้มผักกุ่ม ลวกจิ้มน้ำพริก หรือแม้แต่ผักกุ่มทอดไข่แทนชะอมได้ค่ะ หรือเราจะเอามาดัดแปลงเป็นทำประกอบอาหารอย่างอื่นก็ได้
กำลังสวยเลยค่ะ
ได้ยินเมนูต่างๆแล้วเราไปเก็บกันเลยค่ะ อย่ารอช้า และนี่ก็คือลักษณะดอกผักกุ่มค่ะ
และ
ดอกสีเหลืองๆ เป็นดอกเล็กๆ เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆที่เขาจะออกดอก เผลอแป๊บเดียวประมาณ 2-3 วันก็จะมีใบออกมาแล้วค่ะ
ดอกต้นเขาอยู่ใกล้สวน
ถ้าจะเก็บเอามาทำประกอบอาหารก็จะต้องรีบด่วนเลยค่ะ เพราะว่าเขามีเวลาสั้นมากค่ะ เขาจะผลิใบแล้วก็เริ่มเป็นใบ
สวยมาก
ใหญ่ๆมา ดอกตัวนี้ก็จะโดนลมพัดก็จะร่วงหมดแล้วค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่
สวยๆเลย
เก็บมาได้วันนี้ก็เอามาพอประมาณค่ะ ก็วันนี้จะเอามาลวกจิ้มน้ำพริกค่ะ เป็นน้ำพริกกะปิ ก็เอามาล้างน้ำแล้วก็ลวกแค่แป๊บเดียว และนี่ก็คือเมนูง่ายๆที่เราเอามาทำหรือเราจะดองก็ได้ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมไปเก็บกันนะคะ